Apple เปิดตัวแอปเกมใหม่นะคะ รวมเกมจาก Apple Arcade แล้วก็ฟีเจอร์ Play Together เล่นกันกับเพื่อนง่ายๆ แถมรองรับจอยคอนโทรลเลอร์ด้วย feel การเล่นที่สนุกขึ้นทันทีค่ะ Apple ได้เปิดตัวแอปใหม่นะคะ หลายคนคือแบบรอคอยวันนี้มานะคะ นั่นก็คือ Games App นะคะ เป็นแอปที่จะรวมเกมใหม่สำหรับคนที่ชอบเล่นเกมบน iPhone iPad หรือว่า Apple TV ซึ่งแอปนี้นะคะมันก็จะรวมเกมจาก Apple Arcade มาไว้ที่เดียวเลยค่ะ แบบครบเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโชว์กิจกรรมหรือว่าอีเวนต์ใหม่ๆ รวมถึงคลังเกมที่เรามีทั้งหมดไว้ในแอปเดียวกันทำให้ไม่ต้องเสียเวลาในการค้นหาเกม หรือว่าข่าวสารในหลาย ๆ ที่อีกต่อไป ซึ่งหนึ่งในฟีเจอร์นี้ที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ก็คือ Play Together ที่ช่วยให้เราสามารถเล่นเกมแบบกลุ่ม หรือว่า Co-op กันกับเพื่อนได้แบบง่ายๆ ใครที่ชอบชวนเพื่อนมาเล่นด้วยกันนะคะ รับรองว่าฟีเจอร์เนี่ยคือตอบโจทย์มาก แถมยังเปิดโอกาสให้นักพัฒนาเกมเนี่ยสามารถเปลี่ยนเกมการเล่นคนเดียว ให้เป็นเล่นเกมแบบกลุ่มได้ด้วย อีกจุดที่น่าตื่นเต้นนะคะก็คือแอปเกมเนี่ยรองรับการเล่นด้วยแบบ controller ซึ่งสำหรับคนที่ชอบเล่นเกมแบบจริงจังแล้วนะคะ การใช้จอยคอนโทรลเลอร์เนี่ยก็จะทำให้ได้ feel แบบการเล่นที่สนุก แล้วก็แม่นยำกว่าการใช้จอสัมผัสอีกเยอะเลยค่ะ แอปนี้จะมาพร้อมกันกับ iOS 26 iPadOS 26 แล้วก็ tvOS 26 ที่จะเปิดให้อัปเดตกันปลายปีนี้ค่ะ ใครที่เป็นสายเกมเตรียมตัวฟินกับประสบการณ์การเล่นเกมแบบใหม่ ๆ ได้เลยค่ะ